ดีค่ะก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักน้องหมาค่ะ วันนี้พี่แสบออกมานอกสถานที่หน่อยนึงเนาะไม่ได้อัพคลิปกันหลายวันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็พาพี่แสบมานะคะ มาจังหวัดกระบี่ซึ่งการเดินทางโดยประมาณ 900 กิโลได้นะคะ ซึ่งน้องหมาอายุเยอะขนาดนี้การเดินทางเราต้องเตรียมความพร้อมเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณแม่เอานะคะอีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่พี่แสบใช้นะคะ มาฝากนะคะแอน นั่นก็คือนะคะแผ่นรองขับถ่ายนะคะฮาจิโกะนะคะ ซึ่งชื่อออกสไตล์ญี่ปุ่นหน่อยนะคะ แล้ว packing เนี่ยจะโอเคกว่าอันนู้นนะ มันจะสวยกว่า แต่ราคาก็ต้องแพงกว่าเป็นธรรมดาถูกไหมคะ อยู่ที่นะคะ 50 แผ่น 175 บาทนะคะ เท่านั้นนะคะ แล้วทีนี้นะคะมันจะมีชั้น ซึ่งคุณแม่นะคะได้นะคะได้การเรียกอะไรนะ ได้การ ผ่าแล้วด้านในก็เป็น 5 ชั้นตามที่เขาเขียนไว้นะ 1 2 3 4 5 ทีนี้นะคะเรามาดูนะคะว่าหลังจากขับถ่ายนะคะ ฉี่นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ซึมค่อนข้างดีนะคะ ไม่มีด้านหลังให้เห็นอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหม นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะใน Lazada Shopee มีนะคะ รวมถึงร้านอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงชั้นนำมีนะคะ แม่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นะ ถ้าเกิดใครสนใจจะซื้อนะคะ ซึ่งมันเหมาะสมสำหรับน้องหมาเด็กแล้วก็หมาสูงอายุอย่างนี้นะ แม่ก็คิดว่าไม่แน่ใจว่าพี่แสบจะไหวไหมนะ กับการเดินทาง แต่สุดท้ายเขาก็ไหวนะ ก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิป แต่ว่าพอดีเจออันนี้
หน้าตาแช่มชื่นกว่าเดิมอีก
หน้าตาดีกว่าเดิม เหมือนกับว่าเขาไม่ได้มารับอากาศอะไรสนุกสนุกที่นี่นะคะ ก็นี่นะคะ การซึมซับเป็นประมาณนี้ที่สำคัญนะคะ หลังจากฉี่แล้วนะคะ รู้สึกได้ว่าไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะกลิ่นรบกวนไม่มีเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ซึ่ง50ชิ้นแม่ก็ว่าโอเคนะ แต่พี่แสบฉี่บ่อยมากนะคะ ก็แม่ทั้งหลายนะคะ ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้คุณแม่พี่แสบมาเร็วปิดคลิปก่อน คุณแม่พี่แสบนะคะ แล้วก็คุณพ่อขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วย และที่สำคัญนะหลับ อย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ